สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กับช่องเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ทางการของสโมสรก็ได้ออกมารายงานว่าอาร์เน่อ สลอตจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมในช่วงวันนี้เวลาประมาณ สามโมงเย็นบ้านเรานะครับ หลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับเชลซีในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ใครอยากฟังอาร์เน่อ สลอตให้สัมภาษณ์สื่อและตอบคำถามสื่อแบบสดๆนะครับ ก็รอฟังกันได้เลยผ่านทางช่อง YouTube ทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกัคโปกันนะครับ หลังล่าสุดนะครับ เจ้าตัวได้ไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports นะครับ เรื่องที่หนึ่ง กัคโปพูดแบบตรงๆเลยว่าเขาหวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะทุกรายการที่ลงแข่งในฤดูกาลนี้ หลังฤดูกาลที่แล้วพวกเราเกือบได้แชมป์ทุกรายการมาแล้ว แต่พลาดกันในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้ว กลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นกลุ่มนักเตะที่ดีและมีคุณภาพมากมาย ดังนั้นเขาจึงหวังว่าปีนี้พวกเราจะพยายามไปให้ไกลกว่าเดิมในทุกรายการที่ลงแข่ง เรื่องที่สอง กัคโปเปิดเผยว่าเขาเป็นคนชอบความเปลี่ยนแปลงและชอบการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆ เพราะมันช่วยทำให้เขานั้นเติบโตขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในสโมสรลิเวอร์พูลบังคับให้พวกเราต้องเติบโตเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะก้าวออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงคิดว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องที่ดี เห็นได้ชัดว่าพวกเรามีหัวหน้าโค้ชคนใหม่ บางอย่างในสโมสรก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งวิธีการฝึกซ้อมวิธีการเล่นของพวกเรา ดังนั้นทุกคนจึงต้องปรับตัว เพราะมันจะช่วยทำให้พวกเราดีขึ้นนะทั้งในฐานะทีม และในฐานะสโมสรในอย่างแน่นอน เรื่องที่สาม กัคโปเปิดเผยว่าแม้ว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลเกือบครบ สอง ปีแล้ว แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังคงรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลง You Will Never Walk Alone เหมือนเดิม เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมที่มีความหมายสำหรับเขา เพลงนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีทุกคนคอยสนับสนุนอยู่เสมอ เมื่อลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เพลง You Will Never Walk Alone มีส่วนช่วยทำให้นักเตะเพิ่มความพยายามมากขึ้น เสียงเพลงนี้ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร่วมกันร้องช่วยเหลือพวกเขาได้มากเลย ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกัคโปนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเทรนต์ อาร์โนกันนะครับเรื่องที่หนึ่งเทรนต์เปิดเผยว่าเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเชลซีที่เขาชอบมากที่สุดก็คือเกมรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันห้า เพราะเป็นเกมที่น่าเหลือเชื่อมาก ราฟาเอลเบนิเตสและมูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมระดับตำนานที่เก่งมาก นอกจากนั้นแล้วในสนามแข่งตอนนั้นก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับตำนานหลายคน ทั้งสองทีมต่างต่อสู้กันอย่างจริงจัง เกมนัดนั้นจึงเป็นเกมที่น่าทึ่งสำหรับแฟนบอล สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาจำได้ในวัยเด็ก เมื่อลิเวอร์พูลแข่งแข่งกับเชลซี เชลซีเป็นทีมที่ได้ลุ้นแชมป์อยู่เสมอ และลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แพ้ยาก ดังนั้นการได้เห็นลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซี และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจึงเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ เรื่องที่สองเทรนต์เปิดเผยว่าความทรงจำที่เขาชอบมากที่สุดตอนแข่งกับเชลซีมีอยู่ด้วยกันสองอย่าง อย่างแรกน่าจะเป็นตอนฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีในรอบชิงชนะเลิศทั้งรายการคาราบาวคัพและรายการ เอฟ เอ คัพที่สนามเวมบลีย์ อย่างที่สองก็คือตอนที่เขายิงประตูทีมเชลซีได้ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เรื่องที่สามเทรนต์ยอมรับว่าการได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นไอดอลหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนทำให้เขารู้สึกกลัวเล็กน้อยในช่วงแรก เพราะผู้คนมากมายจะคอยจับตาดูคุณและและอยากเห็นสิ่งที่คุณทำอยากเลียนแบบสิ่งที่คุณทำแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณก็จะเริ่มยอมรับได้และใช้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ในวัยเด็กไอดอลของไอดอลของเขาก็คือสตีเวนเจอร์ราร์ดและเจมี่คาราเกอร์เพราะพวกเขาทั้งสองคนมาจากเมืองลิเวอร์พูลและเป็นนักเตะที่ผ่านระบบอะคาเดมี่มาก่อน เขาจึงเชื่อว่าเขาก็สามารถทำได้เหมือนเจอร์ราร์ดและคาราเกอร์เช่นกัน ถ้าเจอร์ราร์ดและคาราเกอร์ทำได้ แล้วทำไมเขาจึงถึงจะทำไม่ได้ล่ะ ดังนั้นตอนเด็กเขาจึงเชื่อว่าถ้าเขามีวินัยทำงานให้หนักและมีพรสวรรค์ที่เพียงพอ เขาก็จะประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมายเหมือนเหมือนเจอร์ราร์ดและคาราเกอร์ได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาคอยเตือนตัวเองในใจตลอดเวลา ถ้าคุณทำงานหนักมากพอทุกอย่างก็เป็นไปได้ ถ้าคุณคิดว่าทำได้คุณก็ทำได้ แต่คุณต้องพยายามให้มากและเต็มใจที่จะพยายามเพื่อบรรลุความฝันที่คุณต้องการ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนาบี้เกต้ากันนะครับ หลังล่าสุดเกต้าอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเดอะการ์เดียนนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เกต้าเปิดเผยว่าช่วงปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพั ยี่สิบสาม เขามีโอกาสที่จะใช้สิทธิ์ขยายสัญญากับลิเวอร์พูลได้ แต่ก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะหลังจากอยู่กับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานกว่า ห้า ปี เขาก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นต้องการลงเล่นมากขึ้นณสโมสรอื่นนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เกต้าพูดถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลในมุมมองของเขาตอนนี้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลมอบความรักให้กับเขามาโดยตลอด แม้กระทั่งทุกวันนี้ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน หากได้เจอกับแฟนบอลลิเวอร์พูล พวกแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จะคอยแสดงความรักต่อเขาเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเขาแล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลคือแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก ลิเวอร์พูลเป็นเหมือนครอบครัว และคุณไม่เคยเดินเดียวดาย เป้าหมายของเขาตั้งแต่เด็กก็คือการคว้าแชมป์ การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับลิเวอร์พูล ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อที่เขาไม่มีวันลืม ทีมลิเวอร์พูลยุคเยอร์เกนคล็อปเป็นทีมที่กระหายชัยชนะเสมอ และต้องการชนะในทุกเกมที่ลงแข่ง เขาจึงรู้สึกโชคดีจริงๆที่ได้ร่วมงานกับเยอร์เกนคล็อป เพราะคล็อปคอยผลักดันนักเตะให้ทำผลงานให้ดีที่สุดในสนามเสมอ คล็อปเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม และเป็นแกนหลักคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้น เรื่องที่สามนะครับ เกต้าพูดถึงชีวิตของตัวเองหลังออกจากทีมลิเวอร์พูลว่าเขาได้รับข้อเสนอจากหลายทีมเลย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเบเมน เพราะเยอรมันเป็นประเทศที่เขารู้จักดีอยู่แล้ว และเขาเชื่อมั่นในโค้ชและฝ่ายบริหารของเบเมน เขาแค่อยากเล่นฟุตบอล อยากแอสซิสต์และอยากทำประตู ถ้าเขาต้องการเงินเพียงอย่างเดียว เขาคงเซ็นสัญญากับทีมอื่นไปแล้วที่ไม่ใช่เบเมน สิ่งเดียวที่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลของเขาก็คือการได้ลงเล่นในทุกสัปดาห์อย่างสนุกสนานและมีความสุข แต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผน ในปีสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลเขาไม่ได้ลงเล่นมากนะ การได้ย้ายมาอยู่เบเมนจึงทำให้เขามีแรงบันดาลใจ แม้จะมีเรื่องราวดราม่าว่าเขาปฏิเสธขึ้นรถบัสเดินขึ้นรถบัสเดินทางไปแข่งร่วมกับเบเมน เพราะไม่พอใจที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แต่เขาขอยืนยันว่าเขานั้นเป็นมืออาชีพและมีวินัย และพยายามทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนก็ตาม เขาจึงขอโทษแฟนบอลเบเมนจริงๆกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น เขาเป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น และไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่สมบูรณ์แบบ แฟนบอลเบเมนหลายคนถามเขาว่าเจ็บอีกแล้วหรือ หรือเป็นเพราะอะไรถึงไม่อยากลงเล่นให้เบเมน แต่เขาก็ตอบแฟนบอลเบเมนเหล่านั้นกลับไปว่าเขาสบายดีไม่ได้เจ็บ สิ่งเดียวที่เขาอยากทำในตอนนี้ก็คือการได้ลงเล่นเพื่อแฟนบอลและเพื่อเบเมน แต่เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้ เพราะสโมสรตัดสินใจส่งเขาไปเล่นให้กับทีมเบเมนชุด ยู ยี่สิบสาม ปี และให้เขาลงฝึกซ้อมและคอยช่วยเหลือนักเตะดาวรุ่งชุดนี้ ระหว่างที่รอให้สถานการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นคลี่คลาย แฟนบอลเบเมนมอบความรักให้มอบความรักให้กับเขามากมาย เขาจึงอยากตอบแทนแฟนบอลด้วยผลงานในสนาม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนาบี้เกตานะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ แหล่งข่าวที่หนึ่งก็คือเดฟโอซีคอปสื่อสายหงส์ที่โด่งดังในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับ ที่พักหลังสื่อเจ้านี้นะครับ รายงานเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลได้อย่างแม่นยำมาแล้วหลายครั้งนะครับ ล่าสุดนะครับเดฟโอซีคอปนะครับก็ได้ออกมารายงานพิเศษ Exclusive เลยว่าเทรนต์อาร์โนลด์ยินดีที่จะให้เวลาลิเวอร์พูลได้แก้ไขรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ และให้และให้โอกาสลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เขาได้พิจารณาอีกครั้ง เดฟโอซีคอปนะครับยืนยันว่าการอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปคือสิ่งสำคัญอันดับแรกที่เทรนต์ต้องการ และมุ่งมั่นที่จะทำผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม หลังลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วกว่า สามร้อย เกม สถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและเทรนต์ยังคงเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่อย่างต่อเนื่องกันอยู่ โดยมั่นใจกันว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ลิเวอร์พูลต้องการให้เทรนต์อยู่กับทีมไปอีกหลายปี และตัวเทรนต์เองก็จะไม่กดดันลิเวอร์พูลและยินดีที่จะแสดงความเคารพต่อลิเวอร์พูลด้วยการให้เวลาลิเวอร์พูลได้แก้ไขรายละเอียดในสัญญาฉบับใหม่ให้เหมาะสมตามที่เขาต้องการ แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือมิเกลเดลานี่ครับมิเกลเดลานี่หัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของ Independent ที่มีผู้ติดตามทาง X มากกว่า สองแสน คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเทรนต์อาร์โนลด์ไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แม้ว่าตัวเลขเงินค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้จะแตกต่างจากสิ่งที่เทรนต์ต้องการก็ตาม และแม้ว่าเรอัลมาดริดจะสนใจเทรนต์เป็นอย่างเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ไม่มีเคลื่อนไหวใดๆในตอนนี้เพราะมาดริดนะครับไม่ต้องการทำให้คาบาคาวนั้นรู้สึกลำบากใจนะครับตอนนี้ผู้ผู้บริหารระดับสูงกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยินดีมอบค่าเหนื่อยมหาศาลตามที่เทรนต์ต้องการดีหรือไม่หรือควรเอาเงินไปซื้อแบ็คขวาที่เล่นเกมรับได้ดีกว่านี้ที่เหมาะสมกับทีมนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม